ผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เผยว่าน้องแมวรู้สึกรักเราจริงๆ ไม่แตกต่างจากเด็กทารกที่รู้สึกรักและอบอุ่นยามที่ได้อยู่กับพ่อแม่เลยทีเดียว คนทั่วไปเชื่อว่าแมวมองมนุษย์เป็นเพียงทาสรับใช้ และไม่ได้มีความจงรักภักดีต่อเจ้าของอย่างสุดหัวใจเหมือนกับสุนัข แต่ผลการวิจัยชี้ว่าแมวไม่ได้เป็นสัตว์ที่มีหัวใจเย็นชาขนาดนั้น โดยผลการทดลองดูพฤติกรรมของลูกแมว 70 ตัวที่เจ้าของออกจากห้องไปกลางคันระหว่างที่เล่นด้วยกัน แสดงให้เห็นว่าลูกแมวมีความผูกพันแบบรู้สึกมั่นคงปลอดภัยต่อเจ้าของ คล้ายกับที่เด็กทารกรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อได้อยู่กับพ่อแม่ และเหมือนกับที่สุนัขรู้สึกเชื่อใจว่าเจ้าของจะเป็นผู้ปกป้องดูแลมันได้ ทั้งหมดนี้พิสูจน์ให้เราได้รู้ว่าถึงแม้น้องๆจะทำเหมือนไม่รัก ไม่แคร์ ไม่สน แถมยังเมินเราอีกต่างหาก แต่จริงๆแล้วน้องๆรักเรามาก ไม่แพ้ที่เรารักน้องๆเลย เพื่อนๆที่ได้ฟังบทความนี้จบแล้ว ให้รีบไปกอดไปหอมน้องๆของเรากันค่ะ